สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแนนอีกแล้วนะคะ และช่องปันหวานทำกินได้ทำขายดีค่ะ เมนูวันนี้นะคะ รับรองว่าโดนใจชาวออฟฟิศเป็นอย่างมากค่ะ วันนี้นะคะแนนก็จะพามาทำเมนูโกโก้นมนุ่มค่ะ สำหรับสูตรวันนี้นะคะ ขอบอกเลยว่ารสชาติที่ได้ของเขานะคะ ก็จะได้รสชาติโกโก้ทะลุแบบเข้มข้นค่ะ สายรักโกโก้ต้องไม่พลาดเด็ดขาดค่ะ ที่สำคัญนะ ด้านบนก็จะ top ด้วยฟองนมหนานุ่มนะคะ หวานกลมกล่อมเข้ากันดีมากค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงก็ไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเมนูโกโก้นมนุ่มนะคะ ก็จะเป็นเมนูที่จับคู่ความอร่อยระหว่างตัวโกโก้นะคะ แล้วก็นมนุ่มนะคะ ตัวหลักนะคะ วัตถุดิบตัวแรกก็จะเป็นผงโกโก้ค่ะ วันนี้แนนใช้เป็นผงโกโก้นะคะ ทิวลิปสีเข้มนะคะ ตัวนี้เขาก็จะให้รสชาติโกโก้ที่มีความเข้มข้นมากๆนะคะ ทุกคน แล้วก็หอมกลิ่นโกโก้ชัดสีเข้มสวยค่ะ สามารถนำไปทำกับเมนูเครื่องดื่มขนมเบเกอรี่นะคะ หรือเมนูอื่นๆได้หมดเลยนะคะ เชื่อว่าร้านน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องมีติดร้านกันแน่ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ และสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ เราจะใช้ผงโกโก้ทิวลิปสีเข้มนะคะ ที่ปริมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำร้อนนะคะ ไปที่ปริมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ คนๆผสมให้ละลายเข้ากันนะคะ พอคนไปสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นถึงสีความเข้มของโกโก้นะคะ ดู แค่นี้ก็รู้สึกได้เลยว่าเข้มมากนะคะ ระหว่างที่คนก็ได้กลิ่นโกโก้ฟุ้งกระจายหอมไปทั่วเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเติมในส่วนของความหวานกันนะคะ แนนก็จะใช้ตัวข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะ ตัวนี้น้องเขาก็จะมีสีเนื้อนมที่ขาวนะคะ หวานมันสามารถนำไปทำกับเมนูได้หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบเกอรี่อาหารและเครื่องดื่มนะคะ เติมตัวข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนไปที่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ เราก็จะเติมผลิตภัณฑ์นมตีฟองฟอลคอนค่ะ ตัวนี้เป็นนม ยู เอช ที นะคะ นอกจากจะตีฟองนมนะคะ ขึ้นฟูง่ายนะคะ เนื้อเนียนระดับไมโครโฟมแล้วนะคะ เขายังสามารถผสมในเครื่องดื่มได้ค่ะ ช่วยชูรสชาติของเครื่องดื่มของเราให้มีความหวานมันกลมกล่อมเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ แนนก็จะใช้ผลิตภัณฑ์นมตีฟองฟอลคอนนะคะ ที่ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมข้นจืด ฟอลคอน เอ็กซ์ตร้า สำหรับเครื่องดื่มนะคะ ตัวนี้เขาก็จะโดดเด่นในเรื่องการนำมาผสมเครื่องดื่มโดยเฉพาะนะ เหมาะสำหรับเครื่องดื่มทุกชนิดเลยค่ะ ก็จะช่วยชูเครื่องดื่มของเราให้มีความหอมมันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ แนนก็จะเติมข้นจืด ฟอลคอน เอ็กซ์ตร้า สำหรับเครื่องดื่มไปที่ปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ พอเทส่วนผสมนมลงไปครบแล้วนะคะ เราก็จะคนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ คนๆสิคะ รออะไรอยู่ พอละลายเข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำโกโก้ของเราเราก็จะวางพักเขาไว้ก่อนนะ จากนั้นเราก็จะไปตีฟองนมกันค่ะ มาค่ะ มาตีฟองนมกันนะคะ ถ้าปกติแล้วนะ สูตรเขาจะใส่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร พอนะคะ ต่อหนึ่งแก้วเสิร์ฟนะ แต่ด้วยความที่แบบถ้าใส่แค่ สามสิบ มิลลิลิตร นะ ปริมาณน้อยไปเดี๋ยวตีลำบากนะคะ นั้นก็จะเพิ่มเป็น เก้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ สูตรการตีฟองนม เก้าสิบ มิลลิลิตร ก็จะได้ที่ สาม แก้วเสิร์ฟนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เลย ผลิตภัณฑ์นมตีฟองฟอลคอนนะคะ ตีฟองคือขึ้นฟูง่ายมากนะ ฟูสวยเนียนกริบด้วย แล้วก็อยู่ตัวนาน สิบห้า นาทีเนี่ยมีให้ดูด้วย ข้อควรแนะนำนะคะ ควรนำนมไปแช่เย็นแล้วก็ฟิชเชอร์นะ ต้องแช่เย็นจัดนะ ยิ่งจะทำให้นมของเรานะคะ มีความฟูเนียนแล้วก็เซ็ตตัวได้นานยิ่งขึ้นค่ะน้ำโกโก้เสร็จแล้ว ฟองนมก็เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ นำแก้วเสิร์ฟ สิบหก ออนซ์ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วมาค่ะ เทโกโก้ที่เราผสมเสร็จนะคะ ลงไปได้เลย ปิดท้ายนะคะด้วยฟองนมหนานุ่มแบบนี้นะคะ ดูสิ เด้งดึงมากนะคะ นึกว่ามูสค่ะทุกคน โปะๆไปนะคะ เราก็จะตกแต่งนิดนึงนะ ให้เขาน่ารักน่ารักนะ โรยผงโกโก้ด้านบนนะคะ เป็นรูปน้องเขาก็จะยิ้มแฮปปี้แบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สำหรับเมนูโกโก้นมนุ่มค่ะ เมื่อนำทั้งสองผลิตภัณฑ์มาผสมกันนะ รสชาติของโกโก้ก็จะทะลุแบบเข้มข้น อร่อยหวานมันเข้ากันได้อย่างลงตัว โดยไม่มีใครกลบรสชาติของใครเลยค่ะสำหรับเมนูโกโก้นมนุ่มนะคะ วัตถุดิบหลักๆก็จะมี เจ็ด รายการค่ะ ราคาต้นทุนก็จะอยู่ที่ สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ช่องต่อมานั้นบวกเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาต้นทุนนะ ในส่วนนี้ก็จะมีค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่าที่ ค่าแรง คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ค่ะ สมมุตินั้นต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมกับการขายก็จะอยู่ที่ สี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ค่ะสำหรับโกโก้นมนุ่มสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ถ้าขายขั้นต่ำแก้วละ สามสิบบาท กำไรที่ได้ต่อแก้วก็จะอยู่ที่ แปด บาทค่ะ ยังไงก็ลองนำเมนูโกโก้นมนุ่มนะคะ ไปเป็นอีกหนึ่งเมนูทางเลือกให้กับลูกค้าที่หน้าร้านได้นะคะ นอกจากจะชงง่ายนะคะ กำไรเขาก็ ดีเวอร์เวอร์ด้วยค่ะทุกคน สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผงโกโก้ทิวลิปสีเข้มนะคะ หรือว่าจะเป็นข้นจืด ฟอลคอน เอ็กซ์ตร้า ค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายเบเกอรี่ชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำค่ะ บิ๊กซี แมคโคร ท็อป ทั่วประเทศนะคะ หรืออยากจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็มีเหมือนกันค่ะ สะดวกช่องทางไหนก็ไปเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย